สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนเพลง และผู้สนใจที่ติดตามทุกท่านครับ วันนี้พบกัน ในช่องของดอนผีบินนะครับ EP 2 นะครับ เป็นช่องดอนผีบินต้นฉบับนะครับ ที่จะมาเล่า เรื่องราวบอกกล่าวเล่าขานเกี่ยวกับข้อมูลของดอนผีบิน จากจุดกำเนิดที่มาที่ไป จากข้อมูลจริงจากจุดกำเนิดที่แท้จริงนะครับ คำว่าดอนผีบินชื่อนี้มีที่มานะครับ มีตำนานมีเรื่องราวมากมายนะครับก่อนที่จะมาเป็นเสียงเพลงเพื่อสิ่งแวดล้อมโลกนี่นะครับ เรื่องราวของดอนผีบินนี่การเส้นทางการเดินทางมากว่า 30 ปี เรื่องราวต่างๆมีหลากหลายมากมายที่ รวบรวมผสมกันมาประกอบออกมาเป็นเสียงเพลงที่ได้รับฟังกันทุกวันนี้นะครับ สำหรับการ เล่าเรื่องสิ่งต่างๆเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เข้าใจและก็ต่อประเด็นกันนะครับ ผมจะพูดเป็นเรื่องๆไปนะครับ เรื่องไหนควรจะพูดก่อน เรื่องไหนควรจะพูดทีหลังเชื่อมโยงกันเพื่อให้ เพื่อนๆแฟนเพลงและทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ ได้เข้าใจนะครับแล้วก็ ประติดประต่อกันให้มันเป็นสิ่งที่เข้าใจรับรู้ร่วมกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าในฐานะที่ผม เป็นผู้ที่ ดำเนินการในเรื่องของการแต่งเพลงก็ดีนะครับการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้ก้าวมาถึงวันนี้ได้นะครับซึ่งมันมีเรื่องราวหลากหลายนะครับที่จะเชื่อมโยงกันเป็นองค์ประกอบนะครับ ก่อนจะมาเป็นดอนผีบินในวันนี้นะครับก็ขอย้อนกลับไปในอดีตนะครับ30 ปีที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวของดอนผีบินนี่มันจะเกิดขึ้นเป็นยุคยุคนะครับ เช่น ผมได้ เขียนบทความเรื่องราวต่างๆเป็นยุคๆไว้ในที่ เว็บไซต์ donpheebin.com นะครับลองเข้าไปดูนะครับว่า มันจะเป็นยุคๆซึ่งจำเป็นมากนะครับที่จะต้องเท้าความเล่าเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่า มันจะเป็นจุดที่จะ สะท้อนให้เห็นถึงยุคปัจจุบันนะว่า กว่าจะมีวันนี้ได้นี่มันเกิดขึ้นจาก ยุค ก่อนๆที่ได้สร้างได้บุกเบิกไว้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะมันเป็นรูทเป็นต้นทาง ที่จะทำให้เกิดณวันนี้ได้นะครับซึ่ง อาจจะจำเป็นที่จะต้องกล่าวถึงนะครับ ถ้าย้อนไปในอดีตนี่มันก็จะมียุคของบุกเบิกนะครับยุคบุกเบิกนี่ก็เป็นยุคของรุ่นของบรรพชนอะไรต่างๆก็ประมาณ โอ้นานครับประมาณ 100-200 ปีนะครับก็เข้ามาสู่ยุค2นี่ก็เป็นยุคของที่ผม เติบโตแล้วก็ได้รับการซึมซับจากบรรพชนมาอีกทีนะครับ ยุคที่3ของ Donpheebin ที่ รวบรวม นักดนตรีอะไรต่างๆเข้ามาทำเพลงเกี่ยวกับเป็นวงนี่นะครับ ก็จะ เริ่มต้นขึ้นที่ประมาณปี 2523 นะครับคือประมาณปี 1980 โน่นนะครับ กว่าจะมาบันทึกเสียงแล้วก็เผยแพร่อัลบั้มชุดหนึ่งก็ล่วงมา10 ปีนะครับ10 ปี ก็บทเพลงเหล่านั้นก็ผมก็ได้แต่งขึ้นไว้ก่อนนะครับจาก 2523 มาถึง 2534 นะ ก็มาบันทึกเสียงประมาณ 2534 ปี 1991 นะครับ อัลบั้มชุดที่ 1 ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เผยแพร่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ รวมเวลาทั้งหมดก็ ถ้าเริ่มจากที่เผยแพร่ผลงานชุดที่1นะครับก็ประมาณ 30 กว่าปีนะครับ32 ปีจนถึงปัจจุบันปี 2565 นี้นะครับคือ 2022 นี่นะครับ อันนี้คือยุคที่3นะครับคือการเริ่มต้นของ Donpheebin นะครับในปี 1991 หลังจากเผยแพร่อัลบั้มชุดที่1นะครับโลกมืดดอนผีบินออกไปเนี่ย ก็มีการ บันทึกเสียงอัดเสียงในชุดต่อๆมานะครับชุด2เส้นทางสายมรณะชุด3อุบัติอุบัตินะครับชุด4 สองฝากฝั่งชุด5สัญญาณเยือนชุด6ปรากฏการปรากฏกายนะครับ ชุด7นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อัลบั้ม เป็นตอนนะก็คือยูโทเปียนะครับ ตอนที่1แล้วก็มา เบรกในช่วงชุด8คือ Return to the Nature เป็นเพลงบรรเลงนะและชุดที่9จน ชุดที่9นี้ก็ยูโทเปียตอนที่2นะครับ ก็ถือว่าจาก1ถึง9อัลบั้มนี้เป็นการเดินทางที่ ทำงานมาตลอดนะครับทีนี้ ในช่วงระหว่างการผลิตผลงานชุดที่1มาจนถึงชุดที่9นะครับมันก็จะมีเหตุการณ์สำคัญมากมายนะครับที่บนเส้นทางที่ทำให้เกิดอุปสรรค หลายๆอย่างนะครับในฐานะที่ผมเป็นแกนนำเป็นหัวเรือใหญ่นี่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาประสบปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนี่ ผมจะต้องแก้ไขในสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการผลิตผลงานชุดใหม่และต่างๆในฐานะการเป็นผู้แต่งเพลงเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ให้สม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ในระหว่างเหตุการณ์นั้นคร่าวๆมันก็จะมีการช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับเปลี่ยนถ่ายเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บทเพลงเรื่องของสมาชิกนักดนตรีอะไรต่างๆก็จะมีการเข้ามาเสริมเข้ามาเติมกันมากมายนะครับอย่าง เช่นในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็เดินทางไปไม่ถึงชุดที่9นะครับ เกี่ยวกับบุคลากรในการทำงาน ในเบื้องหลังจริงๆเนี่ยนะครับ สมาชิกวงเดิมเก่าๆที่เผยแพร่ผลงานออกไปเนี่ยไปถึงตรงไหนจุดไหนนี่เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรุปของการ ผิดผลงานของ Donpheebin นะครับเริ่มตั้งแต่สรุปก็คือจากปี 1991 จนถึง 2022 ปัจจุบันนะครับก็เป็นเวลา 32 ปีนะครับ ถ้ารวมกับก่อนหน้านี้อีก 10 ปีก็เป็น 40 กว่าปีนะครับแต่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ที่จะมาเล่าให้สู่กันฟังนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของชื่อวงนะครับ มีหลายๆท่านที่สงสัยชื่อวงว่ามันแปลก ชื่ออะไรก็ไม่เคยได้ยินนี่นะครับ แต่จริงๆชื่อนี้นี่มันมีตำนานครับมีที่มา ที่ผมหยิบยกเอามาเป็นสัญลักษณ์แทนในการสื่อศิลปะด้านเสียงดนตรีเพื่อสิ่งแวดล้อม ของผมที่แต่งขึ้นในนาม Donpheebin นะครับ คำว่าดอนผีบินนี่ก็เท้าความนิดหนึ่งนะครับก็ย้อนไปสู่ยุคของบรรพชนนะครับ สมัยเด็กๆนี่ ผมก็ได้ไป สัมผัสเกี่ยวกับ สถานที่ต่างๆเหล่านี้คือเป็นทุ่งนาป่าเขาซึ่ง เราได้อยู่กับบรรพชนแล้วเขาก็มักจะพากันไป ทำมาหากินแถวย่านบริเวณนั้นนะครับคือเป็นทุ่งนาทุ่งอะไรต่างๆเป็นป่าเขาสมัยนั้นนะผมยังตัวเล็กอยู่นะครับ ก็ถึงฤดูทำนาถึงอะไรก็เราก็จะติดตามบรรพชนเหล่านั้นไป กับจุดเหล่านั้นนะครับค่ำคืนมาเขาก็จะเล่าขานกันนะครับว่า บริเวณแห่งนี้นะมันมี ความมีพลังนะครับเป็นสิ่งที่อยู่กับธรรมชาติมาตลอด แดนดินนี้นะครับสมัยก่อนนี่อาณาจักรเหล่านี้นี่มันมีคนอยู่มาก่อนนะคือ มีชน ดึกดำบรรพ์อะไรต่างๆมากมายเขาตั้งรกรากหลังจากที่สังเกตได้จากเวลาเรา ไถนาขุดนานี่เราจะพบเกี่ยวกับซากโบราณอะไรต่างๆเราเป็นเด็กเราก็นั่งฟังแล้วก็ชอบจินตนาการแล้วก็นึกนึกนึกตามไปนะครับ เขาก็บอกว่า ดินแดนแห่งนี้นี่ในคืนเดือนเพ็ญนี่นะ ถ้าเรานอนอยู่ในทุ่งนานี่เราจะเห็นแสง ล่องลอย จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะภาษาโบราณเขาก็จะคุยกัน ในวงของกองฟืนกองไฟนะเพราะว่า มันเป็นผีนะฮะผีลอย ล่องลอยไปหาจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งในเฉพาะ วัน15ค่ำเดือนเพ็ญเท่านั้นเราเป็นเด็กแล้วก็ฟังนะครับ ผีล่องลอยผีล่องลอยนะครับ ก็ฝังจิตฝังใจมาตลอดครับจนเติบโตขึ้นมาทำงานศิลปะเกี่ยวกับด้านเสียงเพลงก็ ขณะที่แต่งเพลงไปก็นึกถึงชื่อนี้นะครับว่าผีล่องลอยมันเท่ดีนะมันดูแล้วมัน คำว่าผีนี่มัน เป็นมิติที่สี่ที่มองไม่เห็นนะครับหายตัวได้ ล่องหนได้มันสมัยเด็กนะครับจินตนาการก็ตื่นเต้นดีโอ้มันดูยิ่งใหญ่มันสุดยอดนะมันหายตัวได้อะไรต่างๆคำว่าล่องลอยนี่มันคือมันลอยได้อะไรต่างๆแล้วก็นึกภาพ มันก็ฝังอยู่จิตใต้สำนึกพอมาทำดนตรีก็จะเอาชื่อนี้แหละครับว่าผีล่องลอยเนี่ยครับแดนดินผีล่องลอย แต่ก็มานึกดูว่ามัน เราก็น่าจะปรับให้มันดูเป็นทางการนิดๆหนึ่งคือให้มันดูสละสลวยในแง่ของภาษานิดหนึ่ง ผีนี่ยังก็เอาอยู่นะครับ แต่ว่าล่องลอยเนี่ย ผมก็มาคิดดูคำว่าล่องลอยก็คือการบิน มันก็คือการบิน ผมก็เลยเปลี่ยนจากล่องลอยนี้เป็นบินนะครับ ดินแดนที่ราบสูงตรงนั้นที่เป็นเนินดอนก็ผมก็เลยใส่ว่าจากดอนผีล่องลอยเนี่ยก็เป็น Donpheebin เอามาเป็นสัญลักษณ์แทนเสียงดนตรีแล้วก็ต่างๆเนื้อหาเนื้อเพลงต่างๆที่แต่งขึ้นมานะครับอยู่เป็นสัญลักษณ์ว่า ดอนผีบินจากดอนผีล่องลอยมาเป็นดอนผีบินนะครับทีนี้ความหมายของมันก็จะคือคำว่าดอนเนี่ย ก็คือ ที่ราบสูง ความรู้สึกเราคำว่าดอนนี่คือที่สูงส่งสง่า นะครับดูองอาจ คำว่าดอน ผีนี่คือเป็นตัวแทนของมิติหนึ่งที่ใครจับต้องไม่ได้แต่มันมีอภินิหารมีพลังมีฤทธิ์ สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้มันยิ่งใหญ่มาก คำว่าลอยนี่ก็คือการโบยบินอย่างอิสระนะครับ จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งยังทำให้ เหมือนกับมีอิทธิฤทธิ์มีพลัง คงจะเป็นเทวดาเท่านั้นหรือผู้ที่มีเหนือมนุษย์เท่านั้นที่จะทำได้มีอิทธิฤทธิ์นะครับคำว่าบินโบยบินอิสระล่องลอยก็เลยได้3คำนี้มาประกอบกันในไอเดียของผมนะครับคือ ดอนผีแล้วก็บินนะครับมารวมกันเป็น Donpheebin ครับเนี่ยคือที่มา ของชื่อคำว่าวงดนตรีอันเดอร์กราวด์เพื่อสิ่งแวดล้อมโลกดอนผีบินครับมันเป็นมาอย่างนี้ครับ ดอนผีบินนี้ หลังจากเป็นชื่อวงแล้ว ผมก็จะมีคอนเซปต์ว่าชื่อนี้มีตำนานและมีที่มา เดี๋ยวในคลิปต่อไป เราไปดูสถานที่จริงกันครับ เดี๋ยวผมจะ พาชมแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดเหตุการณ์ในบริเวณตรงนั้นในสถานที่จริงๆเลยนะครับอย่าพลาดนะครับในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอขอบคุณมากเลยครับ ทุกท่านที่เสียสละเวลาให้การติดตามแล้วก็รับฟัง ที่ผมเล่าเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะ สนุกสนานเหมือนนิทานนิยายไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่ามันยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าตื่นเต้นและทึกใจแล้วก็มีประโยชน์ต่อโลกต่อระบบนิเวศอย่างไร คอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อรุณรุ่งเริ่มเปิดฟ้ามาถึงแล้ว รุ่งสางเพียงสางแต่ไม่ใสดังที่ใครคิดวาดหวัง มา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 พร้อมกับวิวัฒนามาถึงแล้ว ความสิ้นสุด ความสิ้นหวัง ความชิงชังเริ่มอา